โอ้ อาการนี้เป็นแบบไหนครับ <laughs> โหลดจัดครับ เอาเต็มแล้วกว่าจะเต็มเที่ยวหนึ่งนี่ ใช้เวลานะพี่น้อง สธนกิจครับ อำเภอจอมพระ โซนิกก็มางานนี้ แต่ว่าแมคโครนี่แหละ ที่เขาว่าจะรอแก้ไขก่อนนะ มันมีอะไรกับเฟชเชอร์อะไรสักอย่างแหละ หรืออะไรผมก็ไม่รู้นะแต่อาการแบบนี้มันคืออะไรครับ ควันขโมงฉงเฉงเลย โอ้ <laughs> โอ้ขึ้นได้ไหมนี่ฮึบ ฮึบ โอ้ ต้องเร่งเครื่องช่วยครับ มันระบบประมาณตันอะไรไม่รู้ เขาบอกว่าเอาช่างมาทำได้แค่วันเดียว <laughs> เป็นอีก <laughs> ฮะ เดี๋ยวดูท่อโซนิคครับ โอ้ยมันหัก มันเคยเสียงล้อแบบนี้ เดี๋ยวรอดูครับไม่รู้จะเสียงออกหรือเปล่า แต่ว่าไม่ออกหรอกมันหักขนาดนั้นแล้ว นี่แหละครับแป๊บเลดมันก็เป็นแบบนี้เลย หักเร็ว แต่ทางไม่หนืดครับแข็งโป๊กเลย โคมาสุรุ่น6 PC120 ครับ เดี๋ยวเป็นช่วงล่างใหญ่อยู่นะนี่ ไวแท็ก70แต่ก็ใส่เยอะปีนี้ค่อนข้างที่จะใส่ดินเยอะครับพี่น้องโซนฝั่งบ้านผมครับ เขตนี้ตำบลบ้านผืออำเภอจอมพระ งานเที่ยวนะพี่น้อง เอา มาเสียงนอกดินแข็ง ออกเกียร์อะไรเนี่ยเกียร์สองมา มันไม่นืดครับ เคยมันบ่แบบนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทำคลิป วิ่งหลังถนนนะพี่น้อง คลิปนี้มาดูที่ขุดก่อน นี่ของแท้ เสียเจ <laughs> โอ้ ร้อน ตรงไหนที่มันจะถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวผมหามุมก่อนนะ แป๊บนึง โอ้โซนิก หามุมเท่ๆก่อน หล่อเกินคันนี้ โอ้โหกว่าจะขึ้นได้นะ แมคโคร ดินไม่ค่อยแข็งนะแต่ว่า แมคโครไม่ค่อยสมบูรณ์ครับเดี๋ยวต้อง ตั้งอะไรใหม่ก่อน เสียเจเจริญทรัพย์ ร็อกกี้107หรือ109น่าจะเป็น175ครับ พอลั่นไหมนี่ กล้องก็พอกล้อง มาดูข้างหน้ากันหน่อยครับ ทำไมเป็นแบบนี้ สธนกิจครับ PC120 รุ่น6ซุปเปอร์โหลด <laughs> โอ้ใส่ดาวมันกี่พื้น โอ้ ฟังท่อเสียเจซะหน่อย ปลายท่ออยู่ตรงไหน มันไม่เหนื่อยครับ เสียดายสำหรับสายลั่น ทีเด็ดบานโชคครับพี่น้อง มาตรฐาน มาดูไกลๆรอ อาการนี้คืออะไรพี่น้อง แต่โกนนี่เร็วมากนะคันนี้ครับเร็วจัดเลยแหละ การทำงานของเขาเนี่ย เจ้าโคมาสุ ต่อรถดำครับพี่น้องประมาณนี้ครับ เครื่องไม่ลดอีก <laughs> แบะตะลึม พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเรารถดำมาก่อน